ได้เบิ่งสิบ่ได้เบิ่งแต่โดนเลยได้อล่ะบ่บ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งสำหรับเนาะแต่แตะก่อนมันบ่มีได้น้องสิเนาะ ได้เบิ่งตั้งแต่หมอลำก่อนนี่หยังไปจังซั่นแม่นบ่จะว่า หมอลำหมอลำสิมาหยังก็ห่าวกันด้องๆก็บ่ได้บ่งามปานนี้เด้นี่เพิ่นงามเพิ่นลำงามปานหยังเนาะ จะว่าบ่
ที่ไอ้สมอกับไปร่ำน้ำเงินล่ะ
เออ
ไปร่ำเดือนน้ำเดือนหนึ่ง
เออ
เดือนหนึ่ง
เออ
ไปอีกอ่ะ เพราะนั่นล่ะพอแล้วมัน ออกเลย แล้วเราก็ไหลไม่หมด หลายหลาย
อืม อืม
หลายจังหวะ
อืม ก็ม่วนไปตัวล่ะ เอาเข้าไปใส่กันล่ะ
เอาเข้าไปแต่ละ
โอ้เจ้าจะพาเหลือมันสิไหลได้หรอจะเฝ้าขึ้นข้างบน รอทายบ่เป็นหยังเป็นหยัง
ไปใส่อีกเนาะไปหน้า
สั่นกะกลับได้หรอจ้ะ
อืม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 โชคดีตลอดตลอดปลอดภัยเด้อ
อืมอืมอืม
เรามาหาไหม
ได้มาเดี๋ยวมาหาใหม่เนาะอืม
อืมไม่ยังก็อยู่นี่ละ
อืมอืมเด้อ
อืมอืม
เออ
เอาไปยัง
เออ
ครับ
ยายจะย้อนกลับกันเด้อเออ bye bye ครับโอ้ยเด็กดีเด็กดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เด็กดีของเสบียงอาหารกว่าจะกลับญี่ปุ่นกินให้หมดแล้วค่อยกลับ
เออดี อันนี้สูคือเอาไว้ใต้หม้อมันสิบ่เละติฮอดอะ
วัดศาลาลอย วันนี้มาไหว้พระวัดศาลาลอย งามเนาะ
วัดศาลาลอย
พนมมือละไหว้ เออหูจักเพชรจ้ะ พนมมือเอา
ประมาณเที่ยงนะคะท่านมา
อืม อันนี้หนูเอานี่อ่ะวันนี้มาไหว้พระที่วัดศาลาลอย แป๊บนึงนะหนูขอ ถ่ายรูปแป๊บ ไม่จะมาเที่ยววัดศาลาลอยค่ะมาไหว้พระที่วัดศาลาลอยค่ะ <laughs> สาธุสาธุค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะรับบุญไปด้วยกันค่ะ มาเที่ยววัดศาลาลอย ตรงนี้เป็น ที่พักผ่อนเป็นเหมือนน้ำตกอะค่ะ เย็นสบายค่ะ มาเด้อ ผู้ใดอยากมามาเด้อค่ะเด้อ
แต่ว่าน้องบอกสินะอายขี้หนาขนาดเลย
เห็นบ่ของการบ่เทิง บ่เห็น
ใช่
นี่บ่มัมบ่
จ้าตามนี้บางมันนึกกองนี้ ก็แม่
น่ากินเนาะ
มาใหม่ๆเลย
หม่ำหมูหม่ำเนื้อ
ได้แต่ไม่ถอดแม็กออกนะ
ได้ ไม่ถ่าย มาซื้อหม่ำโอ้หม่ำหม่ำเยอะแยะเลยค่ะ
โฆษณาลูกค้ามาซื้อ จ้าคงจะ
เนาะ แถวนี้แถวไหนกันเนี่ย
อ่าตักช่อง
ฮะ
ตักช่อง
ปากช่องแมมปากหม่ำปากช่อง เนาะ จ้า ข้าวโพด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 หวานข้าวโพดข้าวเหนียว
ใช่ มีหวายกับข้าวเหนียว
ได้ซื้อแล้วเรียบร้อยค่ะ ไม่ดอก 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 ไม่ดอก
ไม่ก็ต้องกินนะ
โอ้ Japanese นี่หว่า
โตเกียวโตเกียว
วันหักกระจายมีขาย
ของไอ้นี่ของญี่ปุ่นจ้ะ
รถมันลงเขา